รู้ตัวเมื่อสาย ผมมันเป็นสิ่งที่ผมกำลังเจอ และอยากจะแบ่งปันนะครับ ทำไมผมถึงอยากจะมาพูดคลิปนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ ผมไม่เคยคาดคิดนะครับว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะ ต้องมาเจอมาเจอสิ่งแบบนี้นะครับ ก็เลยอยากจะทำคลิปออกมานะครับเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้คนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ทำไมผมถึงพูดแบบนั้นนะครับว่ารู้ตัวเมื่อสายนะครับ ผมอยากจะบอกนะครับว่า เมื่อเรา เดินทางมาถึงอายุสี่สิบกว่าๆนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ เรื่องครอบครัวนะครับเรื่องลูกเรื่องเมียเรื่อง พ่อแม่ทุกๆอย่างนะครับ ถ้าเราเข้าสู่วัยสี่สิบเนี่ย ทุกๆอย่างนะครับมันเหมือนกับ เอ่อเข้ามาพร้อมกันนะครับโดย ไม่ได้นัดหมายเลยนะครับ แล้วก็ ถ้ามันเป็นในช่วงที่ชีวิตของเราเนี่ยมันยังไม่นิ่งนะครับ ก็อยากจะขอแบ่งปัน ประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะครับก็คือในส่วนของผมนะครับ ก็คือตอนนี้ผมก็อายุสี่สิบกว่าๆแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็เจอหลายๆสิ่งเข้ามารุมเร้านะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง ครอบครัวนะครับ เรื่องสุขภาพนะครับ ต่างๆนะครับเข้ามารุมเร้ามากมายนะครับ ซึ่ง ตอนที่สมัยทำงานใหม่ๆนะครับจบออกมานะครับก็คิดว่าการที่เราได้รับ งานได้รับเงินน่ะมีเงินเดือนใช้ทุกๆเดือนน่ะ ก็คือชีวิตเนี่ยมีความมั่นคงแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนั้นก็คิด อาจจะเป็นด้วยประสบการณ์นะครับแล้วก็อายุยังน้อยแล้วก็เป็นคนไม่ได้มองการไกล คิดน้อยเกินไปนะครับก็คิดว่าการที่เราเนี่ย มีเงินเดือนมีเงินใช้ในแต่ละเดือนเนี่ยก็คือชีวิตเราเนี่ย ดีแล้วนะครับมีความมั่นคงแต่หารู้ไหมนะครับ มันส่งผลในระยะยาวนะครับเพราะว่าการงานที่มั่นคงเนี่ยมัน มันไม่ได้การันตีนะครับว่า มันจะมีชีวิต ที่ดีในช่วงอายุเนี่ยสี่สิบ แล้วก็เป็นวัยที่ผมกำลังเผชิญอยู่นะครับ ก็คือว่าการที่เรา ทำงานแล้วก็รับเงินเดือนไปนะครับในช่วงนั้นนะครับ ถ้าเราไม่ได้คิด เตรียมตัวหรือเตรียมทรัพย์สินไว้ในช่วงที่เรากำลังหารายได้หรือมีแรงหารายได้ช่วงอายุสักวัย ยี่สิบขึ้นมาจนถึงสามสิบกว่านะครับในช่วงนั้นนะครับวัยที่เราควรจะเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวเริ่มสร้างความมั่นคงนะครับ ถามว่าอะไรคือความมั่นคงนะครับความมั่นคงณตอนนี้ตอบในมุมมองของคนอายุสี่สิบกว่าๆอย่างผมนะครับก็คือการที่เราเนี่ยมีทรัพย์สินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจการอะไรก็ตามนะครับ ที่สร้างเงินให้เราโดยที่เราไม่ต้องไปลงแรงกับมันทุกๆวันนะครับหรือเราอาจจะมีสวนแบบนี้นะครับที่ผมกำลังถ่ายให้อยู่นะครับก็คือสวนยางพารานะครับที่สามารถทำเงินให้เราในทุกๆเดือนนะครับ อันนี้แหละครับก็คือผมมองว่ามันคือความมั่นคงในระยะยาวนะครับ ก็คือถ้าเราอยู่ในช่วงวัยสี่สิบกว่าๆนะครับแล้วเรามีทรัพย์สินพวกนี้นะครับ ผม มั่นใจเลยนะครับว่าชีวิตของเราเนี่ยจะเดินไปได้อย่าง สบายๆนะครับอาจจะไม่ราบรื่นมากนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับสะดุดนะครับ ต่างกันนะครับถ้าเรา ทำงานรับเงินเดือนนะครับ แล้ว อาจจะเราอาจจะเงินเดือนสูงนะครับอย่างเช่นผมนะครับรับเงินเดือนนะครับเงินเดือนตอนนั้นก็เกือบรวม ถ้าไม่รวม โอ ที ก็เกือบ สี่หมื่น นะครับรวม โอ ก็ประมาณ สี่หมื่น กว่าๆนะครับซึ่ง ตอนนั้นผมในมุมมองผมนะครับก็คิดว่ามันมีความมั่นคงนะครับเพราะว่ารายได้ระดับนั้นก็ใช้จ่ายอย่างได้สบายนะครับ แต่พอมันเกิดเหตุการณ์วิกฤตโควิดช่วงนั้นนะครับ ทำให้เราถูกเลิกจ้างนะครับก็เลย ความมั่นคงตอนนั้นมันก็ ไม่มีอีกแล้วนะครับมันพังทลายไปหมดเลยนะครับ แล้วผมต้องมา เริ่มนับศูนย์ใหม่นะครับ ที่ สวนยางนะครับทีนี้ทำไมผมถึงพูดต้นคลิปว่า อายุสี่สิบเนี่ยมันหนักมากนะครับมันจะหนักสำหรับกรณีที่เราเนี่ยยัง ไม่สามารถจะตั้งตัวได้นะครับ เพราะว่าอะไรนะครับเพราะช่วงอายุสี่สิบกว่าๆเนี่ย นอกจากเราจะมี ครอบครัวมีลูกมีเมียแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเราก็ต้องมีรายได้จุนเจือครอบครัวไม่ว่าจะเป็นลูกเมีย ลูกที่กำลังศึกษานะครับแล้วก็ พ่อแม่ของเราก็ยังพ่อแม่ของเราเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงอายุ หกสิบถึงเจ็ดสิบ แล้วนะครับก็จะเป็นช่วงอายุที่เยอะแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพแล้วนะครับ รวมถึงตัวเราเองด้วยนะครับตัวคือตัวผมนะครับอายุสี่สิบกว่าๆเนี่ยมันก็จะเริ่มมี ปัญหาด้านสุขภาพจุกจิกเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งถ้าไม่ดูแลให้ดีมันก็จะส่งผลในระยะยาวนะครับ ซึ่งในแต่ละเรื่องนะครับมันก็ต้องใช้เงินทั้งนั้นนะครับที่ผมพูดพูดมานะครับซึ่งถ้าเราเนี่ยอย่างตัวผมนะครับ ก็คือเหมือนเหมือนกับมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ในวัยสี่สิบกว่าๆนะครับ ก็เหมือนเหมือน จะคิดง่ายๆว่าเหมือนกับเพิ่งเรียนจบ มาใหม่ๆนะครับ มาเริ่มหาเงินใหม่ๆในวัยสี่สิบกว่าๆนะครับ แต่ว่ารายจ่ายเนี่ยมันไม่ได้มาเริ่มต้นกับเราด้วยนะครับ ก็คือมันมีแล้วก็สะสมมาตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรายจ่ายอะไรต่างๆเนี่ยมันประดังเข้ามาหลายทิศหลายทางไปหมดเลยนะครับ มันก็เป็นวัยที่ค่อนข้างที่จะหนักเอาการเลยนะครับ แล้วก็ เป็นวัยที่เราไม่สามารถที่จะถอยได้แล้วนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยมีภาระอยู่ข้างหลังเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผม เลยอยากจะทำคลิปนี้ออกมานะครับว่า ในคนในวัยสี่สิบเนี่ยต้องเจออะไรบ้างนะครับ แล้วถ้าเราเนี่ยไม่มี ได้เริ่มสร้างความมั่นคงไว้ตั้งแต่ช่วงที่เรา เริ่มก้าวเท้าเข้าสู่ การทำงานนะครับ ในช่วงอายุยี่สิบต้นๆนะครับ เรา ยอมเสียเวลาเรียนรู้งานแล้วก็ทำงานไปแล้วก็เก็บเงินส่วนหนึ่งนะครับ มาสร้างทรัพย์สินไว้เก็บไว้นะครับ สักสิบปียี่สิบปีนะครับ ผมมั่นใจว่านะครับ ภายในระยะเวลายี่สิบปี ถ้าเราไม่เอาเงินไปฟุ้งเฟ้อไป กินไปใช้หรือนำไปจ่ายในส่วนที่มันฟุ้งเฟ้อหรือไม่มีความจำเป็นหรือไม่ได้สร้างรายได้ให้เราเนี่ย ผมคิดว่าเงินตรงนี้น่าจะสร้างทรัพย์สินให้เราได้อย่างน้อยหนึ่งถึงหนึ่งตัวหรือสองอย่างขึ้นมานะครับ อาจจะเป็นสวนหรืออาจจะเป็นกิจการเล็กๆนะครับ ที่เรา สร้างไว้นะครับ ตั้งแต่เราสมัยเรายังทำงานนะครับ พอวันหนึ่งถ้าเรา เบื่องานแล้วหรือเราไม่อยากจะทำงานในระบบแล้ว หรือ อาจจะดูอาจจะเจอวิกฤตให้ออกออกกระทันหันเนี่ย เราก็ยังมีงานรองรับนะครับ และชีวิตของเราก็ยังดำเนิน ได้เป็นปกติโดยไม่เกิดการสะดุดนะครับ ผมก็ อยากจะ ถ่ายทอดออกมานะครับว่าถ้า เราไม่ได้เตรียมการไว้นะครับ มันก็ หรือใช้ชีวิตไปเพลินๆไปทำงานรับเงินเดือนกินไปใช้ไปในแต่ละเดือน แล้วก็มีเหลือเก็บนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ ใช้ชีวิตตามกระแสสังคมไปมีรถมีบ้านผ่อน รถเอ่อเกินความจำเป็นอะไรพวกนี้นะครับ พอมาถึงอายุสี่สิบกว่าๆแล้วถ้าเราไม่หยิบไม่จับอะไรไว้เป็นชิ้นเป็นอันเลยเนี่ย มันก็ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับ อย่างเช่นตัวผมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในวัยสี่สิบกว่าๆแล้วนะครับ ก็ไปหลงฟุ้งเฟ้อแล้วก็ไปยึดติดกับ กรอบของสังคมว่าจะต้องมีรถมีนู่นมีนี่นะครับ แล้วก็หมด ไปกับสิ่งที่มันไม่จำเป็น แล้วก็ไม่ได้สร้างมูลค่าหลายๆอย่างเลยนะครับ ถือว่าผมก็ใช้ชีวิตโดยแบบ ไม่ได้รู้ตัวแล้วก็ ขาดการวางแผนที่ดีนะครับ มันทำให้พอเรามาถึงวัยสี่สิบกว่าๆแล้วก็ยิ่งเรามาถูกเลิกจ้างแบบนี้นะครับ มันก็ทำให้ค่อนข้างที่จะหนักเอาการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายจ่ายที่เข้ามาในแต่ละเดือนนะครับ แล้วยิ่งช่วงที่เรา ออกมาแล้วรายได้เราไม่เท่าเดิมนะครับ แต่เรารายจ่ายเราเนี่ยนับวันยิ่งจะเพิ่มขึ้นนะครับ มันก็ทำให้เราเนี่ย หนักหนาสากาจเอาเอาการเลยนะครับ แต่ถ้าใครรู้ตั้งแต่วันนี้หรือใครที่เข้ามาฟังคลิปตั้งแต่วันนี้นะครับ แล้ว นำมันไปปรับใช้ในชีวิตของเพื่อนๆได้นะครับ ผมค่อนข้างที่จะมั่นใจอย่างสูงเลยนะครับว่า ชีวิตของเพื่อนๆนะครับ จะได้ไม่ต้องมาผิดพลาดแบบผม ที่ผมกำลังพบกำลังเจอในวันนี้นะครับ แล้วก็จะได้ไม่ต้องมาเหนื่อยในช่วงวัยสี่สิบกว่าๆที่ผมจะต้องมานับหนึ่งใหม่นะครับ และต้องต่อสู้นับหนึ่งใหม่อีกครั้งนะครับ กับอาชีพ อาชีพกรีดยางหรือเกษตรกรสวนยางในวันนี้นะครับ และการที่เราทำตั้งแต่เราอายุยังน้อยแรงเราก็ยังมีนะครับ มันทุกอย่างเนี่ยมันจะง่ายไปหมดนะครับ ดีกว่าเราเนี่ยมากระเสือกกระสนในช่วงวัยสี่สิบกว่าๆแบบผมนะครับ ผมก็ อยากจะ พูดอยากจะถ่ายทอดเผื่อว่ามันจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็คงจะประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเกษตรสวนยางยุคใหม่เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ